ยินดีต้อนรับสู่ช่องทศพลคนเล่าเรื่อง ช่องที่นำเสนอเรื่องราวลี้ลับ สยองขวัญและตำนานที่น่าขนลุกจากทั่วทุกสารทิศ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับถ้ำเจ้าพระราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำค้างคาวผี ตั้งอยู่ที่ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ที่มาของชื่อถ้ำเจ้าพระราม ชาวบ้านเล่ากันว่าถ้ำนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และถูกตั้งชื่อตามเรื่องราวจากรามเกียรติ์ ว่ากันว่าพระรามเคยเดินผ่านไปบริเวณนี้ และบางตำนานก็เล่าว่าถ้ำนี้เคยเป็นที่สิงสถิตของเราทหารลิงของหนุมาน ลักษณะของถ้ำและบรรยากาศชวนขนลุก เมื่อเดินเข้าไปในถ้ำคุณจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศเย็นวูบวาบ แม้ในช่วงเวลากลางวันถ้ำนี้จะโถงกว้างและเส้นทางแคบๆที่มืดสนิท เสียงหยดน้ำที่กระทบหินสะท้อนก้องเหมือนเสียงกระซิบจากสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเหล่าค้างคาวนับพันที่อาศัยอยู่ในนั้น พอตกกลางคืน พวกมันจะบินออกมาจากฝูงดำทะมึนราวกับเงาปีศาจ แต่สิ่งที่ทำให้ถ้ำนี้โด่งดังไปทั่วไม่ใช่แค่ความลึกลับและฝูงค้างคาว แต่เป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับคนที่เคยเข้าไป เรื่องเล่าจากถ้ำค้างคาวผี มีกลุ่มนักเดินทางกลุ่มหนึ่งได้ตัดสินใจเข้าไปสำรวจในถ้ำไม่มีไกด์นำทาง พวกเขาเตรียมไฟฉายอาหารและอุปกรณ์พร้อมสรรพ แต่หลังจากเดินเข้าไปได้ไม่นาน พวกเขากลับเริ่มได้ยินเสียงประหลาด เสียงคล้ายใครกำลังเดินตาม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ด้านหลัง หนึ่งในสมาชิกกลุ่มบอกว่าตนเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ตรงทางแยกของถ้ำ ตอนแรกคิดว่าเป็นเพื่อน แต่พอหันกลับไปดู ทุกคนก็ยืนอยู่ข้างกันครบหมด เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาเริ่มสับสนกับเส้นทางที่วกวนทั้งที่ตอนเข้าไปไม่ได้รู้สึกว่ามันซับซ้อนขนาดนี้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหายตัวไปต่อหน้าต่อตา ไอ้บอย มึงไปไหนวะ เสียงของเพื่อนในกลุ่มตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงสะท้อนจากความมืด พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการค้นหา แต่ก็ไม่พบอะไรเลย จนสุดท้ายต้องรีบออกจากถ้ำและแจ้งเจ้าหน้าที่ค้นหา แต่จนถึงทุกวันนี้ ร่างของบอยก็ไม่เคยถูกพบอีกเลย เหตุการณ์ที่สอง พระธุดงค์กับเสียงสวดในความมืด ไม่กี่ปีมานี้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางไปปักกลดใกล้ปากถ้ำ ท่านตั้งใจจะปฏิบัติธรรมและบำเพ็ญเพียร แต่ในคืนแรกที่อยู่ที่นั่นท่านได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในถ้ำ ตอนแรกพระรูปนั้นคิดว่าเป็นเสียงของลม หรือเสียงของค้างคาว แต่เมื่อท่านฟังดีๆกลับพบว่ามันเป็นเสียงสวดมนต์ เสียงนั้นดังเป็นท่วงทำนองโบราณคล้ายบทสวดที่ไม่ใช่ภาษาบาลีที่คุ้นเคย พระรูปนั้นลองเดินเข้าไปในถ้ำเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อยิ่งเดินเข้าไป เสียงสวดกลับยิ่งไกลออกไป ไกลออกไปจนกระทั่งท่านรู้สึกเหมือนมีเงาดำๆลอยผ่านหน้าไป พระธุดงค์ตัดสินใจรีบออกจากถ้ำ ท่านเชื่อว่าถ้ำนี้ไม่ได้มีแค่ค้างคาว แต่มันมีบางสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เหตุการณ์ที่สามกับคนขับรถบรรทุก มีคนขับรถบรรทุกเส้นทางผ่านถ้ำเจ้าพระรามเล่าว่า ในคืนหนึ่งขณะที่เขาขับรถไปส่งของ เวลาประมาณตี 2เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนโบกรถอยู่ริมถนนหน้าเส้นทางเข้าถ้ำตอนแรกคิดว่าเป็นคนในหมู่บ้านที่อาจต้องการความช่วยเหลือจึงจอดรับหญิงสาวขึ้นมานั่งเงียบๆไม่พูดไม่จา แต่เมื่อขับรถไปได้สักพักเขาเหลือบมองกระจกหลังเธอหายไปแล้ว ทั้งที่ประตูรถล็อกและไม่มีทางที่เธอจะกระโดดลงไปได้เลย คนขับถึงกับเหยียบเบรกกระทันหันก่อนจะรีบขับรถหนีออกโดยไม่เหลียวหลังเลย ตำนานเกี่ยวกับถ้ำนอกจากเรื่องเล่าชวนขนลุกแล้วยังมีตำนานอีกมากมายเกี่ยวกับถ้ำเจ้าพระราม บ้างก็ว่าถ้ำนี้เป็นประตูสู่โลกวิญญาณ บางตำนานบอกว่ามีสมบัติโบราณซ่อนอยู่แต่คนที่เข้าไปค้นหากลับไม่มีใครได้กลับออกมา บางคนเชื่อว่าอดีตเคยเป็นการบูชายัญภายในถ้ำ ทำให้วิญญาณเฮี้ยนและไม่ยอมไปไหน เรื่องราวทั้งหมดอาจเป็นแค่ตำนาน อาจเป็นเพียงความเชื่อของชาวบ้าน หรืออาจมีบางอย่างที่เราอธิบายไม่ได้ แต่สิ่งที่แน่นอนคือความไม่ประมาท อย่ารบหลู่สถานที่ลี้ลับไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่การเคารพสถานที่ และความเชื่อของคนในพื้นที่เป็นสิ่งสำคัญ อย่าประมาทกับธรรมชาติ ถ้ำเป็นสถานที่ที่อันตรายหากไม่มีความชำนาญหรือไกด์นำทาง อาจเกิดอุบัติเหตุได้ บางสิ่งที่มองไม่เห็นอาจไม่ได้หมายความว่าไม่มีอยู่จริง นี่เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องเล่าเรื่องราวสยองจากช่องทศพลคนเล่าเรื่อง หากคุณชอบ เรื่องเล่าแนวลี้ลับตำนานหลอน หรือ เหตุการณ์ชวนขนหัวลุก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวระทึกครั้งต่อไป คืนนี้ถ้าคุณต้องเดินทางผ่านถ้ำเจ้าพระราม อย่าลืมมองกระจกหลังว่า ในรถ มีคุณอยู่คนเดียวจริงๆหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไปขอบคุณครับ